สวัสดีครับเพื่อนๆชาวภายนอกทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปรีวิวอาวุธ LD ของ Ace นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ สำหรับ Ace นะครับหลังจากที่ได้อาวุธ LD มาเนี่ยทำให้ตัว Ace นะฮะ กลายเป็นสายกับดักนะครับซึ่งกับดักของ Ace เนี่ย ก็เรียกว่า ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ ตัวละคร S กันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะเข้าไปดูพวกรายละเอียด command ต่างๆ สำหรับ S อย่างแรกเลยนะครับก็ที่มีขายแน่นอนนะครับชุด costume นะครับนี่ฮะ แล้วก็ การโจมตีของ S เนี่ยจะเป็นเวทมนต์ทั้งหมดนะฮะยกเว้นแค่ command ตี brave กับตีเลือดนะฮะที่เป็นโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ แล้วก็ เกราะนะฮะ ถ้าเกิด เรามีอาวุธ burst นะครับ ก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้านะครับเพราะว่าเวลาทำ damage เนี่ยมันจะได้ทำ damage ได้ติด cap สูงสุดนะครับแล้วก็ damage จากกับดักเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอาวุธ burst เนี่ยก็คงใส่แค่เหมือนผมก็ได้นะครับแบบนี้นะฮะคือเกาะใส่เป็นเกราะลูฟินีธรรมดาก็พอนะฮะ ผมกล่าวว่าถ้าเกิดกด burst ออกนะฮะผมก็จะทำเกราะฟ้าให้เหมือนกันนะครับ สำหรับ passive อสูรนะครับที่สำคัญก็จะเป็น บาฮามุตนะครับที่เพิ่ม damage 10% นะฮะ damage เวทมนต์นะครับ แล้วก็ AF นะฮะก็จะมี2ชุดนะครับซึ่ง ชุดแรกเนี่ยก็จะเป็น Attack 108 คู่กับ Boost นะครับโดยที่ Boost เนี่ย จะเพิ่ม Attack 5% นะครับเมื่อบนหัว S มีการ์ด อยู่3ใบนะครับมีไพ่อยู่3ใบ ส่วนอันที่2เนี่ยเป็น Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 ซึ่งสมัยก่อนนั้นเนี่ยผมหาแล้วมันไม่ออกนะฮะ มันออกแต่ Attack Boost นะครับ ตอนนั้นที่ผมหานี่คือยังไม่มี VIP นะครับ Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 นี่คือหายากมากแล้วมันออกแบบนี้ก็เลยเก็บแบบนี้มาใช้ไปก่อนนะฮะ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันมี AF ได้7ช่องผมก็คงไปหาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้ามาดูในเกมกันดีกว่านะครับ จริงๆแล้วผมอยากจะยืมเพื่อนมากด buff burst นะครับแต่ว่าเพื่อนเนี่ยเป็น burst เขียวนะครับซึ่งระยะเวลา buff มันอยู่มากกว่า5 turn นะครับมันก็จะไม่ได้อยู่จนจบนะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามา ดู buff สำคัญของ Ace ก่อนนะครับ สำหรับ buff ที่สำคัญที่สุดของ Ace นะครับนั่นก็คือ buff S อันนี้นะครับ ซึ่ง buff S อันนี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะต้อง build stack buff ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากที่อาวุธ LD มาเนี่ยทำให้เราสามารถ build stack buff S ให้เป็นขั้นสูงสุดคือขั้น 5 ได้เลยนะครับ โดยที่เรากดแค่ buff เรากดแค่ skill LD แค่ครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดู command ตี Brave กับตีเลือดกันก่อนละกันนะครับสำหรับ command ตี Brave นะครับก็ อย่างแรกเลยนะครับจะตี Brave 5 hit นะครับแล้วก็เพิ่มไพ่บนหัว 1 ใบนะครับโดยที่ไพ่บนหัว S เนี่ย จะเป็นรูปแบบคล้ายๆผมเรียกว่าเป็น Special Buff นะครับ แล้วก็ไพ่บนหัวเนี่ยสามารถมีได้สูงสุดคือ 3 ใบนะครับ แล้วก็มาดู command ตีเลือดกันนะฮะสำหรับ command ตีเลือดนะครับก็จะตี Brave หมู่ 3 hit นะครับแต่ว่าการทำ HP เนี่ยจะเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็เพิ่มการ์ดบนหัวนะฮะ2ใบนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้นะครับจะเป็นการเพิ่ม max Brave โดยคิดจาก ไพ่บนหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบาย skill 1กับ skill 2ก่อนนะครับ skill 1นะฮะก็อันนี้เป็น เวอร์ชันแรกนะครับแบบไม่มีการ์ดไม่มี buff ที่เป็นขั้น5นะครับก็จะเป็น skill 1ธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ โดยที่ถ้าเรากด skill ไปแล้วนะฮะแล้วเรามีไพ่บนหัว ตัว buff skill 1ก็จะเปลี่ยนเป็น Mega Burst นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำ buff S เนี่ยให้เป็นขั้นสูงสุดนะฮะ skill 1ก็จะเป็น Mega Burst เวอร์ชันบวกนะครับโดยที่ ผมจะเริ่มจากการกด skill LD เลยนะครับเพราะว่าจะได้อธิบาย skill 1กับ skill 2ที่เป็นเวอร์ชันสูงสุดไปเลยนะครับ สำหรับ skill LD นะครับก็อย่างแรกนะครับจะ ถ้าเราเจอบอสมาตัวเดียวนะครับ skill นี้จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็รูปแบบการโจมตีนะครับจะเป็นการตี Brave หมู่ทั้งหมด4ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดทั้งหมด3ครั้งนะครับ damage เนี่ยจะเป็น damage หมู่แบบหารนะครับแล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200% นะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะเด้ง Brave คืน 20% ของ HP damage ที่ทำได้ แล้วก็จะ ทำให้บนหัวมีไพ่ขึ้นมาทั้งหมด3ใบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ จะได้ buff S 3 level นะครับ นั่นก็คือสามารถกดครั้งเดียวทำให้ buff S เป็นขั้น 5 นะฮะเพราะว่า buff S เนี่ย limit สูงสุดคือขั้น 5 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะ turn ต่อไปจะใช้ skill ฟรีนะครับ ส่วน monster เนี่ยทั้งหมดนะครับจะโดนแปะ debuff กับดักตัว H 1 1ครั้งนะครับ นี่นะครับที่มีไพ่ลอยอยู่บนหัวตรงนี้นะครับ สำหรับความสามารถของไพ่นะครับ ถ้าเกิดเรามีไพ่บนหัวครบ 3 ใบแล้วนะครับ สิ่งที่ได้นะครับก็จะเพิ่มค่า Attack 20%นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Max Brave 25%แล้วก็อย่างที่ 3 นะครับ เพิ่มค่า Speed นะครับ 40%นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู buff S อันนี้ที่เป็น ขั้นสูงสุดก่อนละกันนะครับอันนี้นะฮะ สำหรับ buff S ที่เป็นขั้นสูงสุดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะได้ค่า Attack เพิ่มขึ้น 50%นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 เราจะได้ค่า Max Brave เพิ่มขึ้น 50%นะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 นะครับ จะแสดงผลการขโมย Brave นะครับ โดยที่สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 30% แล้วก็เพิ่ม HP Damage 25%นะครับ ส่วนปาร์ตี้นะครับจะได้ Brave Damage 30%นะครับ แล้วก็ได้ค่า Overflow 30%นะครับ เรียกได้ว่า buff เดียวแต่ว่า buff ทั้งตัวเอง buff ทั้งปาร์ตี้เลยนะครับ อันนี้ ทีนี้เรามาดู debuff กันก่อนนะครับ สำหรับ debuff H อันนี้นะครับ เป็น debuff ประเภทกับดักนะครับ ซึ่ง debuff อันนี้เนี่ย มี 2 เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกคือให้บอสได้ turn นะครับ หลังจากที่บอสได้ turn แล้วเนี่ย ตัวกับดักอันนี้นะครับ ก็จะแตกออกนะครับ เป็นกับดักอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยที่กับดักอีกแบบหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันทำงานกันยังไง แต่ว่าสำหรับ debuff H อันนี้นะครับ ก็ มีค่าความสามารถอย่างเดียวคือลดพลังป้องกัน monster 40% นะครับ อ๋อผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ skill LD เนี่ยหลังจากที่เรากดใช้ไปแล้วนะครับ command ตีเลือดจะเป็นเวอร์ชัน อันนี้นะครับเวอร์ชัน B นะครับ ซึ่งมันก็เอามา combo กันกับ debuff H อันนี้ได้นะครับ โดยที่เงื่อนไขแรกที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่าต้องให้ monster ได้ turn นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเล่นแบบไม่ให้บอสได้ turn นะครับ เราสามารถ ทำให้กับดักอันนี้เนี่ย เปลี่ยนไปเป็น กับดัก debuff B boy ได้เลยนะครับ โดยที่เรากด command ตีเลือดอันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้กับบอส B ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ command ตีเลือดเวอร์ชัน B-Boy อันนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเราเจอ monster ตัวเดียวเนี่ย จะทำให้ command นี้โจมตีแรงขึ้นนะครับ รูปแบบการโจมตีก็จะเป็นการตี Brave หมู่ 4 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับ แล้วก็เป้าหมายหลักโดน damage 100% และเป้าหมายข้างโดน 50% นะครับ แล้วก็สามารถได้ turn ทันทีนะครับสำหรับ command ตีเลือดอันนี้นะฮะ เห็นไหมครับว่า กับดัก ถ้าเกิดบอสได้ turn นะครับกับดักตัวที่จะหายไปนะครับ แล้วจะมีกับดัก B-Boy แทนนะครับ แต่ถ้าเราเกิดเรากด command ตีเลือดเวอร์ชัน B-Boy นะฮะ มันก็จะ แปะ debuff กับดัก B-Boy ให้ แล้วก็แปะ debuff H ให้เพิ่มอีก1ครั้งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู skill ก่อนดู skill เนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายเกี่ยวกับกับดัก B-Boy ก่อนละกันนะครับ สำหรับกับดัก B-Boy นะครับก็ จะเป็นการโจมตีซ้ำนะครับ โดยที่ไม่สนว่าใครจะเป็นคนออก action นะครับ ไม่ว่าจะเป็น S ฝั่ง monster หรือว่าเพื่อนเรานะครับ ถ้าใครจบ turn แล้วนะฮะ ก็จะเป็นการโจมตีซ้ำนะครับ โดยที่การโจมตีซ้ำจะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเด้ง Brave ให้กับตัวเองก่อนนะครับ โดยที่ค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับ อย่างที่2นะครับก็จะตี Brave 4 hit นะครับแล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับ แล้วก็ เด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับ โดยคิดจากค่า HP damage ที่ทำได้นะครับ เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 20% นะครับ สำหรับ debuff กับดักอันนี้เนี่ยไม่สามารถ ลอย monster ได้นะครับ แล้วก็ใน Burst Mode เนี่ย ก็จะไม่แสดงผลนะครับ เพราะว่าถือว่ายังไม่จบ turn นะครับ นี่ฮะ กับดักก็จะทำงานแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ skill 1เวอร์ชันสูงสุดเลยนะครับ นั่นคือเวอร์ชันบวกนะครับ สำหรับ skill 1นะครับก็จะ มีการโจมตีทั้งหมด 3 ชุดนะครับ โดยที่ชุดแรกเนี่ยจะตี Brave ทั้งหมด 2 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด ส่วนชุดที่ 2 กับชุดที่ 3 เนี่ยจะตี Brave ทั้งหมด 3 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด โดยที่ skill 1 สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% นะครับ แล้วก็เป้าหมายหลักโดน damage 100% และเป้าหมายข้างโดน damage 20% นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้รับ buff S นะครับ 6 turn แล้วก็เพิ่มขั้น buff S 1 level นะครับ แล้วก็จะได้ buff เพิ่ม Max Brave ขั้น 1 ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือในกรณีที่เราทำ buff S หลุดนะครับ เราก็สามารถเพิ่มขั้นได้โดยการกดพวก skill 1 และ skill 2 นะฮะ damage ก็จะเบาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีตัว sup ไม่มีตัวเพิ่ม ค่าต่างๆให้กับทีมนะครับ มันก็เลยดูเบาไปนะครับ แต่จริงๆแล้วมันแรงนะฮะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ skill 2 กันนะครับสำหรับ skill 2นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะตีแรงขึ้นนะครับ เมื่อเจอบอสตัวเดียวนะครับ รูปแบบการโจมตีก็จะเป็น ตี Brave หมู่ทั้งหมด 5 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด 2 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% และเป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage 100% นะครับ และเป้าหมายข้างจะโดน 50% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้รับ buff S เหมือนกันนะครับ แล้วก็ buff S เนี่ย จะได้ขั้น1เลเวลนะครับ แล้วก็ ตัว S เนี่ยจะได้รับ buff เพิ่มค่า Attack ขั้น 2 ด้วยนะครับสำหรับ skill 2 นี้จะมี High Turn Rate นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราไปที่ skill 65 กันก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเกรด EX น่าจะยังไม่เต็มนะฮะ ตอนนี้ก็ debuff กับดักหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะให้บอสได้ turn เพื่อที่จะให้กับดักอันนี้แตกออกนะฮะ เดี๋ยวในส่วนกับดักอันนี้เดี๋ยวผมไป อยู่ในส่วน แนะนำเล่น S เบื้องต้นกันดีกว่านะฮะ มาครับ เราก็มาต่อกันที่ skill 65 นะครับสำหรับ skill 65 เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพิ่มค่า Attack นะฮะ4 turn แค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้เกรด EX ก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ skill EX นะครับ ก็ รูปแบบการโจมตีนะครับ ก็จะเป็นตี Brave หมู่ทั้งหมด 8 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% นะครับ แล้วก็เป้าหมายหลักเนี่ยโดน damage 100% และเป้าหมายข้างโดน damage 50% นะครับ แล้วก็จะเพิ่มการ์ดบนหัว 3 ใบนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับก็ หลังจากที่เรากด skill EX แล้วนะฮะก็จะได้ buff S 1 level นะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกอันหนึ่งคือเป็น buff พิเศษสำหรับ skill EX เท่านั้นนะครับ โดยที่ buff อันนี้นะครับจะ มีออร่านะครับทั้งหมด4สีนะครับ ซึ่ง buff จาก skill EX พิเศษอันนี้เนี่ยจะเป็นการสุ่มนะครับว่า S จะได้สีไหนนะครับต่อการกด skill EX 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รอบนี้ผมได้ ออร่าสีแดงนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นชื่อตามสีเลยนะครับถ้าเราได้สีแดงก็จะเป็น red card นะครับถ้าเกิดเป็นสีเหลืองก็เป็น yellow card นะครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็จะเป็น blue card นะครับแล้วก็สีดำเป็น black card สำหรับสีแดงนะครับ สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นการเพิ่มค่า ให้ทั้งปาร์ตี้นะครับ โดยที่สีแดงนะครับจะเพิ่มค่า Attack นะครับให้ทั้งปาร์ตี้ทั้งหมด 40% นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสีเหลืองนะครับจะเพิ่มค่า Attack 20% และก็เพิ่มค่า Max Brave 20% ให้กับทั้งปาร์ตี้นะครับ ส่วนสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีผลของ Brave Regen นะครับ 40% โดยที่คิดจากค่า Int Brave ของตัวละครตัวนั้นนะครับ ถ้าเกิดตัวไหนเนี่ยมีค่า Int Brave ที่สูงก็จะเด้ง Brave แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ความสามารถที่ 2 ของ buff สีน้ำเงินนะครับก็คือมีผลของ HP Regen นะครับ 10% โดยคิดจากค่า Max HP นะครับถ้าตัวละครตัวไหนมี Max HP ที่สูงก็จะเด้ง HP แรงขึ้นนะครับ ส่วนสีดำนะครับจะเป็นการลดค่า speed ของ monster ทั้งหมด 20% นะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ buff จาก skill EX นั่นเองนะฮะ ทีนี้ก็มาดูมาพูดกันถึง buff burst นะครับสำหรับ buff burst เนี่ยผมขอพูดในส่วนของคนที่ทำเป็น burst เขียวเลยแล้วกันนะฮะ1 4 5โดยที่ตัว ความสามารถเนี่ย จะมีทั้งหมด3ขั้นนะครับ โดยที่จะต้องให้ S เนี่ยได้ turn 1 turn นะครับ ตัวขั้นถึงจะเพิ่ม หรือ หรือ เพื่อน ได้ turn แล้ว buff burst S เพิ่มอันนี้คือผมไม่ได้ดูจริงๆครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนที่จะดู buff burst ผมดันลืมดูนะครับไม่รู้ว่าจะเหมือนการแลนหรือเปล่านะครับในส่วนนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ แต่ว่า buff burst เนี่ยถ้าเราอยู่ที่ขั้น 3 แล้วนะครับ ก็จะเพิ่มค่า Attack นะฮะอย่างแรกนะครับอย่างที่ 2 เพิ่มค่า Max Brave นะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับเพิ่มค่า HP Damage Limit นะครับแล้วก็อย่างที่4นะครับเพิ่มค่า HP Damage นะครับ อย่างสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเพิ่มค่า Overflow นะครับ ในส่วนของ ตัวเลขของค่านี้เนี่ยอันนี้ผมต้องขออภัยเนี่ยผมไปอ่านแล้วผมงงนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะครับ ก็เลยขอบอกเป็นแค่ว่ามันได้5ค่านี้ละกันแทนละกันนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะจดรายละเอียดของ buff burst เนี่ยผมไปดูแล้วจริงๆนะฮะแต่ว่า คือผมงงจริงๆนะฮะงงด้วยตัวเองเลย ทีนี้นะครับสำหรับ buff burst เนี่ย ถ้าเกิด turn สุดท้ายของ buff burst หมดนะครับจะมีการโจมตีพิเศษของ S เพิ่มขึ้นมา1ครั้งนะครับ โดยที่การโจมตีพิเศษของ buff burst นะครับจะเป็นการตี brave หมู่5ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดโดยจะทำการโจมตีทั้งหมด3ครั้งนะครับ แล้วก็ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% นะครับ ในส่วนของรายละเอียดก็น่าจะมีเท่านี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Core Ability นะครับ Core Ability เนี่ยถ้าเป็น skill ปกตินะครับจะเพิ่มค่า Attack นะครับ 40% นะครับแล้วก็ skill LD จะไม่มี Special Effect สำหรับคนเรียกนะครับก็จะมาแค่แปะ debuff กับดักให้เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับเรามาดูกันที่วิธีการเล่น S เบื้องต้นกันก่อนละกันนะครับ สำหรับ S เนี่ยผมแนะนำเลยว่า เริ่มเกมมานะครับให้กด skill LD เลยนะครับเพราะว่าเราต้องการ build stack นะครับ build stack ของ buff S ให้เป็นขั้น 5 ให้ไวที่สุดนะครับแล้วก็ ทำให้ S เนี่ยได้ไพ่3ใบบนหัวทันทีนะครับก็จะเพิ่มค่าต่างๆขึ้นมาอีกเยอะนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ กด skill ฟรีไปได้เลยนะครับ มาครับเราก็มาต่อกันที่ turn ที่3ของ S นะครับใน turn นี้นะครับอันนี้ เราต้อง ดู หน้างานนะครับว่าด่านนี้เนี่ย เราต้องการจะเล่นแบบให้ บอสได้ turn หรือเปล่านะครับ รอบแรกเดี๋ยวผมจะ เล่นแบบ ให้บอสไม่ได้ turn ก่อนละกันนะครับ สำหรับการเล่นแบบไม่ให้บอสได้ turn เนี่ย พอ turn ต่อมาของ S อันนี้นะครับให้เรากด command ตีเลือดอันนี้ไปเลยนะครับเพื่อที่ว่าจะให้กับดัก6 turn เนี่ยกับดัก B-boy มันออกมานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต่อมาอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสมมุตินะครับจะกด skill ฟรีๆเนี่ยให้กับดัก B-boy มันหมดไวๆนะครับ จริงๆแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องให้มันหมดก็ได้นี่นาผมก็สมมุติเอาก็ได้นี่ลืมไปนะครับ สมมุตินะครับว่าตอนนี้เนี่ย กับดัก B-boy เนี่ยมันหมดแล้วนะครับตอนนี้มันก็จะเหลือแต่กับดัก H นะครับเพียงแต่ว่าการเล่นแบบนี้เนี่ย เราต้องการไม่ให้บอสได้ turn เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถกด skill LD ต่อได้เลยนะครับ หลังจากที่กดแล้วนะครับ ตัวกับดักเนี่ยก็จะกลับมา6 turn นะครับ เดี๋ยวให้ S ได้ turn ต่ออีกหน่อยนะครับ มาฮะ turn S แบบนี้นะครับถ้าเกิด debuff เนี่ย มันหมดแล้วนะฮะอันนี้สมมุติว่า debuff มันหมดนะครับ เราก็กด command ตีเลือดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับเราไม่ต้องกดskill LD นะครับ พอเรากด command ตีเลือดไปแล้วนะครับตัวบอสก็จะโดน debuff กับดัก B-boy เพิ่มมาใหม่อีก6ครั้งนะครับ นั่นก็หมายความว่าการที่เราจะใช้ debuff แบบให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็รอให้มันหมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยกด command ตีเลือดที่เป็นเวอร์ชัน V-boy นะครับหรือกดskill LD นะครับก็จะทำให้กับดักเนี่ยมันมาแบบต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นแบบไม่ให้บอสได้ turn นะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูการเล่นแบบให้บอสได้ turn กันนะครับ อันดับแรกก็เหมือนเดิมนะครับเราต้องกด skill LD นะครับ ไป ก็ให้บอสได้ turn ไปนะครับ กับดัก H ก็จะแตกออกนะครับ เป็นกับดัก B-Boy เดี๋ยวผมจะทำให้กับดักมันหมดไปไวนะครับ อ้าวลืมไปว่าต้องกดอันนี้นะฮะ พอกับดักหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะ เราก็กด command ตีเลือดใส่เลยนะฮะ ตัว บอสเนี่ยก็จะโดนกับดัก H ขึ้นมาอีก1ครั้งนะครับ นี่นะฮะ ทั้ง2ตัวเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้บอสได้ turn นะครับ มันก็จะแตกออกเป็นกับดักอีก6 turn นะครับ นี่คือสายงกนะฮะ อย่าเรียกว่าสายงกนะครับ เรียกว่าเป็นสายที่เล่นแบบให้บอสได้ turn นะครับ เรียกได้ว่ากับดักเนี่ย จะอยู่มากกว่า โอ้โหเรากดได้ตั้งหลายครั้งเลยนะครับ skill LD เนี่ยเราก็กดได้ตั้ง3ครั้งแล้วนะฮะ แล้วก็3ครั้งบวกกับ command ตีเลือดอีก3ครั้งนะครับ ก็เป็น6แล้วนะฮะ ดูเหมือนจำนวนกับดักจะน้อยนะครับ แต่จริงๆแล้วพอเราใช้งานแบบดีๆนะฮะ มันก็ไม่น้อยนะครับ สำหรับวิธีการเล่น S เบื้องต้นแบบให้บอสได้ turn ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่เหลือต่างๆเนี่ยก็อันนี้อยู่ที่หน้างานอีกทีนึงนะครับว่าเราเจอด่านแบบไหน แล้วเราจะเล่นแบบไหนนะครับ จะเล่นแบบให้บอสไม่ได้ turn หรือว่าจะเล่นแบบให้บอสได้ turn อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคน แล้วก็เงื่อนไขของด่านนั้นๆด้วยนะครับอันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ อ๋อผมลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ให้คาวเปิด Burst Mode นะครับ แล้วเดี๋ยวดูกับดักนะครับ ว่ากับดักมันไม่ทำงานนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่ากับดักจะนิ่งเลยนะครับ เพราะว่าถือว่าคาวยังไม่จบ turn นะครับ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดของ S ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็น่าจะไม่มีอย่างอื่นแล้วนะฮะ ในส่วนนี้ก็ คิดว่าจบจริงๆนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวอาวุธ LD ของ S ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ